สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่แบบชื่อมันสะดุดหูมากๆเลยนะคะ เลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุขเอ่อเป็นหนังสือแปลจากญี่ปุ่นค่ะ
ครับ ชื่อมันฟังดูย้อนแย้งนิด ๆ นะครับ ว่าทำไมเป็นคนดีแล้วถึงไม่มีความสุข
ใช่ค่ะ ชวนสงสัยเลยเนาะคือวันนี้เราจะมาเจาะลึกแนวคิดหลักๆ จากหนังสือเล่มนี้กันค่ะ ผ่านบทรีวิวที่สรุปประเด็นสำคัญสำคัญมา
ครับผม
เขาบอกว่าหนังสือเนี่ยเขียนโดยคุณโกโดโทคิโอสไตล์จะแบบตรงไปตรงมา ภาษาเข้าใจง่าย อาจจะดูเออสุดโต่งบ้างนิดหน่อย แต่เหมือนจะมุ่งไปที่คนที่แบบขี้เกรงใจมากๆอะค่ะ
อ้อ พวกที่ชอบเอาใจคนอื่นตลอดเวลา จนบางทีลืมว่าตัวเองต้องการอะไรใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะคำถามแรกเลยก็คือไอ้คนดีที่ว่าในหนังสือเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมการเลิกเป็นถึงอาจจะดีกว่าอ่ะเรามาลองแกะประเด็นนี้กันค่ะ
ครับ คือตามที่บทรีวิวสรุปมานะครับคำว่าคนดีในที่นี้เนี่ยเอ่อไม่ได้หมายถึงคนไม่ดีไม่มีคุณธรรมนะครับ แต่จะหมายถึงคนที่แบบพยายามมาก ๆ ที่จะทำให้ทุกคนรอบข้างพอใจ
อ๋อ
คิดถึงแต่คนอื่นก่อนตัวเองเสมอ จนเหมือนกับว่าไม่ได้แสดงตัวตนจริง ๆ ของตัวเองออกมาเลยครับ
เหมือนใส่หน้ากากตลอดเวลาว่างั้นเถอะนะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ เหมือนหนังสือเขาพยายามจะตั้งคำถามกับนิยามความดี ในแง่ของการต้องเอาใจคนอื่น ที่แบบสังคมอาจจะปลูกฝังเรามานะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ งั้นประเด็นแรกที่บทรีวิวเขาไฮไลท์มาเลยก็คือ เลิกเป็นคนดีตามนิยามเมื่อกี้นี่แหละค่ะ
ครับผม
เขาบอกว่าการเป็นคนดีแบบนั้นมากๆ เนี่ยเอ่อมันจะทำให้ความสัมพันธ์ที่ได้มามันผิวเผิน
อือฮึ
เพราะว่าจริง ๆ แล้วไม่มีใครรู้จักตัวตนข้างในของเราจริง ๆ เลย เขาเปรียบเทียบได้น่าสนใจนะคะว่า คนเราเหมือนดินสอสีแบบ เจ็ดพัน ล้านแท่ง
ครับ
แต่ละคนก็มีสีมีเอกลักษณ์ของตัวเอง ทีนี้พอเราพยายามเป็นคนดีแบบที่ต้องซ่อนสีจริง ๆ ของเราไว้เนี่ย มันก็เหมือนเราปิดบังคุณค่าเฉพาะตัวของเราไม่ให้ใครเห็น
ประเด็นนี้น่าคิดตามมาก ๆ ครับ เพราะผลกระทบที่ตามมาจากการไม่แสดงตัวตนจริงเนี่ยเอ่อบทรีวิวมันชี้ว่ามันอาจจะทำให้เราดูไม่น่าสนใจหรือขาดเสน่ห์ไปเลยก็ได้นะ
เอ้า จริงเหรอคะ
ครับ คือพอเราไม่เป็นตัวของตัวเอง คนอื่นก็อาจจะรู้สึกว่าเราเข้าถึงยาก หรือดูไม่จริงใจ แล้วความสัมพันธ์ที่ได้มามันก็อาจจะน่าอึดอัดหรือไม่ยั่งยืน
อืม
การยอมรับว่าเออเราทุกคนมีสี มีคุณค่าในตัวเองเนี่ย มันเลยเป็นเหมือนก้าวแรกที่สำคัญมากๆครับ ที่จะทำให้เรากล้าแสดงออกมากขึ้น
พอเรากล้าเป็นตัวเองมากขึ้นเนี่ย มันก็คงโยงไปประเด็นถัดไปที่บทรีวิวพูดถึงเลยใช่ไหมคะ คือเลิกเอาใจทุกคน
ใช่เลยครับ
อันนี้ก็ฟังดูสมเหตุสมผลนะ คือในชีวิตจริงมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วที่จะทำให้ทุกคนพอใจเราหมดทุกคน
ถูกต้องครับ
ในรีวิวเขาก็ยกตัวอย่างนะ แบบดาราที่พยายามตอบคำถามให้ถูกใจนักข่าวทุกคน สุดท้ายก็มีคนเกลียดอยู่ดี
ครับผม
หรือบางทีคนที่ทำดีมากๆ ตามกรอบเป๊ะๆ ก็อาจจะโดนหมั่นไส้ว่าแบบดีเกินไปอะไรอย่างนี้ก็มี
ใช่ครับ หรือตัวอย่างที่เขาเล่าเรื่องหนุ่มจีบสาว ที่แบบพยายามเอาใจทุกอย่าง เปย์ทุกอย่าง สุดท้ายสาวอาจจะมองว่าเออดูไม่เป็นผู้นำไปซะงั้น ก็มีเหมือนกัน
อ้าว กลายเป็นงั้นไปอีก
ครับ ประเด็นคือการไม่พยายามเอาใจทุกคนเนี่ยมันไม่ใช่การเห็นแก่ตัวนะครับ แต่เหมือนเป็นการเอ่อช่วยให้เราใช้พลังงาน เวลา แล้วก็ความรู้สึกของเราไปกับคนที่มันใช่จริง ๆสำหรับเรามากกว่า
อ๋อ เหมือนคัดกรองไปในตัว
ประมาณนั้นครับ เป็นการยอมรับความจริงอย่างหนึ่งว่า เราไม่สามารถเป็นที่รักของทุกคนได้ ซึ่งพอเรายอมรับตรงนี้ได้ มันก็เหมือนปลดปล่อยตัวเองจากแรงกดดันที่ไม่จำเป็นไปได้เยอะเลยครับ
อืม เข้าใจเลยค่ะ แล้วพอเราเลิกเอาใจทุกคนกล้าเป็นตัวเองมากขึ้นเนี่ย มันก็ต้องนำไปสู่การเลิกเก็บซ่อนความรู้สึกที่แท้จริงด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม มันเชื่อมโยงกัน
ประเด็นนี้ก็น่าสนใจอีก เขาบอกว่าคนที่เก็บความรู้สึกเก่งๆ ไม่แสดงออกเลยเนี่ย อาจจะดูเหมือนไม่มีศัตรูนะ
อืมครับ
แต่ในขณะเดียวกันก็จะไม่มีเพื่อนแท้หรือคนที่ไว้ใจเราจริง ๆ เหมือนกัน เพราะคนอื่นเดาใจไม่ถูก ไม่รู้ว่าเราคิดอะไรรู้สึกยังไงกันแน่
ครับ มันเหมือนมีกำแพงบางๆ กั้นอยู่
ใช่ค่ะ เทียบกับคนที่แบบชัดเจน กล้าแสดงออกแม้ว่าอาจจะมีคนไม่ชอบ สร้างศัตรูบ้าง
ครับ
แต่ก็จะดึงดูดคนที่เป็นพวกเดียวกันจริง ๆ คนที่เชื่อใจเราได้ และบางทีอาจจะก้าวหน้าในงานได้ดีกว่าด้วยซ้ำ
ประเด็นนี้มันเหมือนชวนให้เราชั่งน้ำหนักดูนะครับว่า ระหว่างความเสี่ยงที่จะมีคนไม่ชอบเรา เมื่อเราเปิดเผยตัวตนความรู้สึกจริง ๆ ออกไป
ค่ะ
กับความเสี่ยงของการที่ไม่มีใครไว้ใจเราจริง ๆ ไม่มีพันธมิตรที่แท้จริงเลย เพราะเราไม่เคยเปิดให้ใครเข้าถึงได้เนี่ย แบบไหนมันส่งผลเสียกับชีวิตเราในระยะยาวมากกว่ากัน
อืม
ซึ่งดูเหมือนว่าแนวคิดในหนังสือเนี้ยจะให้น้ำหนักว่าการเก็บงำตัวตนไว้ตลอดเวลามันอาจจะน่ากลัวกว่าในท้ายที่สุดครับ
ฟังดูแล้วแก่นหลักๆ ที่เราคุยกันจากบทรีวิวหนังสือเล่มนี้ เลิกเป็นคนดีแล้วจะมีความสุขเนี่ย ก็คือการท้าทายให้เรามองคำว่าดีในมุมใหม่เลยเนาะ
ใช่ครับ เป็นมุมที่เกี่ยวกับการใช้ชีวิต การสร้างความสัมพันธ์
ชวนให้เรากล้าเป็นตัวเองมากขึ้น กล้าที่จะแตกต่าง ไม่ต้องแคร์สายตาคนอื่นมากเท่าเดิม แล้วก็หันมาฟังเสียงหัวใจตัวเอง ความรู้สึกตัวเองจริง ๆ มากขึ้น
ครับ เพื่อที่เราจะได้มีความสุขในแบบของเรา แล้วก็สร้างความสัมพันธ์ที่มันจริงใจจริง
แล้วมีอีกประเด็นสั้นๆ ในรีวิวค่ะ คือเลิกผูกมัดกับกฎเกณฑ์ว่าต้องทำ อันนี้เหมือนพูดถึงกฎในใจเราเองใช่ไหมคะ พวกความคิดที่ว่าผู้ชายต้องเป็นงี้ ผู้หญิงต้องเป็นงั้น
ๆ ใช่ครับ เพราะกฎเกณฑ์ความเชื่อเดิมๆที่เราอาจจะยึดติดมาโดยไม่รู้ตัว หรือไม่เคยตั้งคำถามกับมันเลย การลองพิจารณาว่ากฎเหล่านั้นมันจำเป็นกับชีวิตเราจริง ๆ หรือเปล่า การหลุดจากกรอบเดิมๆบ้าง บางทีมันอาจจะเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้เราก็ได้ครับ
สรุปก็คือหนังสือเล่มนี้เหมือนมาชวนให้เรากล้า ที่จะเอ่อเป็นตัวของตัวเองมากขึ้น แม้ว่าอาจจะไม่ถูกใจใครทั้งหมดก็ตาม เพื่อชีวิตที่มีความสุขและความสัมพันธ์ที่จริงใจในแบบฉบับของเราเองนะคะ
ครับผม ดังนั้นคำถามสุดท้ายที่อาจจะฝากให้ลองคิดตามกันดูนะครับ ก็คือ มีกฎเกณฑ์ หรือความเชื่อ หรือแม้แต่ความคาดหวังอะไรบ้างที่เรากำลังแบกรับมันไว้อยู่
อืม
เพียงเพราะเราอยากเป็นที่ยอมรับ หรือแค่กลัวว่าจะทำให้ใครผิดหวัง หรือกลัวถูกมองไม่ดีหรือเปล่า
ค่ะ